นี่นะครับคือลำโพง KOLEER S817 นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธแบบไร้สายนะครับ งานดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้วัสดุด้านนอกนะครับหุ้มด้วยผ้านะครับ แล้วก็มีไฟ LED ซึ่งตัวนี้มีทั้งหมด FM นะครับ MP3 แล้วก็บลูทูธนะครับ
ที่อยู่กับเธอ
ที่สำคัญนะครับบลูทูธเขาเนี่ย
ชอบที่ฉันเป็นตอน
เป็น แบบ TWS นะครับคือ
เธอ เหมือนฉันเลยกลายมาเป็นอีกคน
สามารถต่อให้ออก 2 ตัวได้แบบซ้ายขวานะครับอย่างนี้เลยนะฮะ
ที่ดีกว่าเธอ
ตัวนี้มีสายห้อยไหมนะฮะ
และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
ทำให้พกพาสะดวก
ชอบเวลาที่เรามีกัน
ดูเก๋มากๆเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ไฟ LED ตัวนี้นะฮะ
ชอบตัว
จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ และก็จะ เปลี่ยนตามจังหวะ เพลงนะครับ ก็จะให้ความที่สวยงามมากๆ โดยเฉพาะถ้าลองปิดไฟนะครับ ก็จะให้บรรยากาศที่ ดีมากๆเลยครับ สนุกสนานก็เหมาะสำหรับวางไว้ที่โต๊ะ ทำงาน ที่นอนนะครับ หรือว่า สถานที่ข้างนอกนะครับ สถานการณ์ได้ทุกที่เลยนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับกับ KOLEER S817 นะครับ ของแท้ แน่นอนครับผม